หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเต สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนายิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ หันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเส สวากขาตตาทิคุณโยภาวเสนะไตโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมาคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปตนาตถาริธารีเป็นธรรมทรงไว้ถึงผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมระนังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังพระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายโทติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองโดยเสียงกล่าวธรรมัสสาหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธัมโมทุกขตาคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ถึงประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธัมมัสสาหังนิยาเทมิตาริรันทีวิตันจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทานโตหังจริสามิธัมมัสเทวสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวะเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาตเตชะสา อันตรายทางปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจาจะวเจตสาวามด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิฆานาตุอัจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวาธัมเมเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป